สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค แปด นิว เริ่มต้นกันที่ ใครจะเป็นเบอร์เจ็ดคนต่อไปของแมนยูนี่คือสี่กองหน้าที่แมนยูนะครับควรดึงเสียบตำแหน่งแทนโรนัลโดหากอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ณตอนนี้นะครับคงไม่มีข่าวไหนจะช็อกความรู้สึกแฟนบอลแมนยูครับได้เท่ากับการประกาศการย้ายทีมของคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงอันดับหนึ่งของทีมโดยเจ้าตัวให้ผลว่าต้องการเล่นในฟุตบอลระดับสูงอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเมื่อข่าวออกมาเช่นนี้ครับในขณะที่ตลาดการซื้อขายนั้นยังเปิดทำการเชื่อว่าทีมงานของปีศาจแดงคงต้องรีบกางลิสต์รายชื่อของกองหน้าที่เตรียมดึงมาเข้าแทนดาวยิงชาวโปรตุเกสรายนี้ซึ่งพวกเขาก็ยังมีตัวเลือกในซัมเมอร์นี้อยู่บ้าง และนี่คือสี่ดาวยิงที่แมนยูนั้นควรดึงเข้ามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดก่อนตลาดปิดลงไป คนที่หนึ่งครับวิกเตอร์โฮซิมเฮนจากนาโปลี แข้งอาซูกาน่ารายนี้เคยเกือบย้ายไปเป็นนักเตะของแมนยูครั้งที่โซชานะครับยังเป็นผู้จัดการทีมก่อนที่เขาจะเปิดตัวโอเดียนนิกาโลมาจากเซนิตซุปเปอร์ลีกครับอย่างไรก็ตามครับในซัมเมอร์นี้โฮซิเมนเองเนี่ยเคยเป็นข่าวคราวเป้าหมายของอาร์เซนอลซึ่งกำลังไล่ล่ากองหน้าอยู่เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ข่าวก็เงียบไปแล้วเพราะมิเกล อาร์เตต้ากำลังรอการเปิดตัวของกาเบรียลเจซุสอยู่นั่นเองดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสของยูไนเต็ดจะกลับมาคุยกับนาโปลีครั้งหนึ่งซึ่งพวกเขาก็อาจจะทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวแข้งไนจีเรียรายนี้พร้อมกับทั้งค่าเหนื่อยระดับแสนปอนด์ขึ้นไปเพื่อที่จะโน้มน้าวนักเตะอย่างเต็มที่เพราะถ้าเกิดว่าโรนัลโดย้ายออกไปนะครับพวกเขาไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยถึง สี่แสน ปอนด์ให้ใครอีกแล้วครับ คนที่สองครับเมมฟิสเดปายจากสโมสรบาร์เซโลนาอนาคตของแข้งชาวรัฐรายนี้ที่บาร์ซ่าเองไม่แน่นอนว่าตั้งแต่ครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยที่ผ่านมานับตั้งแต่การมาของชาบี้เอร์นันเดสแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อต้นสังกัดมีข่าวออกมาอยากได้ตัวโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้นั่นยิ่งทำให้เขาแทบจะไม่มีที่ยืนที่คัมป์นูเข้าไปใหญ่ครับแม้ยังมีบาดแผลจากความล้มเหลวที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับในช่วงปี สองพันสิบห้าถึงสิบเจ็ด แต่ดีปายก็ออกมาพูดบ่อยครั้งว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกซึ่งว่าไปแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดูจะเหมาะดีกับการคืนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งด้วยสัญญาที่เหลือเพียงหนึ่งปีเชื่อว่าบาร์เซโลนาเองนะครับคงไม่ใจร้ายตั้งราคาแพงหูฉีกครับเรื่องนี้ก็พอคุยกันได้และถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยอายุ แปด ปีพร้อมกับสถานการณ์การเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้ามาแล้วครับที่โอลิมปิกลียงน่าจะช่วยเขาเนี่ยมาทดแทนโรนัลโดไม่มากก็น้อยครับ คนที่สามครับมูซาเดเมเล่จากสโมสรโอลิมปิกลียงครับนี่เป็นอีกหนึ่งแข้งครับที่เคยเป็นข่าวคราวกับแมนยูครับตั้งแต่สมัยของโซชาครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ไปคว้าเอาอีโกโลตามมาด้วยเอดิสันคาวานี่มาร่วมทีมแทนแต่ในซัมเมอร์นี้ถ้าไม่มีโรนัลโดนะครับเทนฮากก็อาจจะต้องมองหามาที่เดเมเล่ดูบ้างจากจำนวนเงินที่ใช้ในการช้อปปิ้งก็น่าจะเพียงพอที่ยื่นข้อเสนอให้กับลียงพิจารณา พร้อมด้วยค่าเหนื่อยงามๆสักก้อนก็คงจะเพียงพอในการโน้มน้าวแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ให้ย้ายมาสร้างอาณาจักรใหม่กันได้ เดมเบเล่มีทุกอย่างที่ผู้จัดการทีมในยุโรปต้องการครับอายุแค่ยี่สิบห้าปีและยิงได้ทั้งหมดยี่สิบห้าประตูจากการลงเล่นในลีกเอิงสามสิบนัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งก็ได้ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในตลาดรอบนี้ คนที่สี่ครับเทมมี่อับราฮัมจากสโมสรโรม่าทีมปีศาจแดงไม่เคยมีข่าวให้ความสนใจเทมมี่อับราฮัมแม้กระทั่งตอนซัมเมอร์ที่แล้วนะครับที่เจ้าตัวเตรียมย้ายออกจากเชลซีเพื่อไปซบตักโรม่าที่มีโจเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือยูไนเต็ดคุมทีมตั้งแต่นั้นนะครับชื่อของแข้งวัยสิบปีรายนี้ก็หอมขึ้นมาทันทีหลังจากยิงประตูระเบิดระเบ้อในซีเรียอาและพาทีมคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยถ้วยใบเล็กที่สุดของยุโรปได้สำเร็จโดยมีข่าวว่าอาร์เซนอลครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับให้ความสนใจดึงกลับมายังลอนดอนอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามครับด้วยการที่ไอ้ปืนโตเนี่ยหันไปมุ่งมั่นกับกาเบรียลเจซุสเท่ากับเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่มีคู่แข่งในตลาดแล้วดังนั้นพวกเขาจึงเดินหน้าเข้าไปพูดคุยกับโจเซ่ มูรินโญ่และยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เพื่อดึงเอาอับราฮัมกลับมาล่าตะข่ายแทนโรนัลโดโดยด่วนครับ ข่าวต่อมาครับเทนฮากเพิ่มความเชื่อมั่นดึง ลิซันโดรมาร่วมงานผีครับเอริกเทนฮากครับมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการคว้าตัว ลิซันโดรมาร์ติเนสครับปะการังอาร์เจนตินของอาแจ็คฟาบิซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวชาวอิตาลีกูรูตลาดการซื้อขายรายงานว่าลิซันโดรแจ้งกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับว่าตนเองนั้นต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าจึงตัดตัวเลือกเหลือแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลและหวังว่าต้นสังกัดจะยอมปล่อยตนเองย้ายทีมก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูเองนะครับยื่นข้อเสนอขอซื้อลิซันโดรให้กับอาแจ็คพิจารณาแล้วตัวเลขนั้นใกล้ถึงหลักสี่สิบล้านปอนด์และตอนนี้รอเพียงคำตอบจากทีมดังเนเธอร์แลนด์ว่าจะยอมรับข้อเสนอหรือไม่ครับเทนฮากนั้นเป็นเจ้านายเก่าของลิซันโดรครับมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าพวกเขาจะสามารถดึงตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินามาร่วมงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แม้ว่าก่อนหน้านี้เคยให้ความสนใจเยเรียนทิมเบอร์ครับเซนเตอร์แบ็กอีกคนของอาแจ็คแต่โอกาสดึงกองหลังดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับจะดูยากยิ่งกว่าครับ นี่คือการเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ